เฮ้ยเจอแล้ว
อะไร
ปลาเนี่ยเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว
เข้าใจเข้าใจ
ลงเลยลูก เออใกล้ๆ
เจอแล้วค่ะตัวอ่อน แมลงปอตัวสั้น
เจอที่ไหน
เจอแถวแถวแถวนี้ค่ะ
อยู่ฝั่ง
มันจะมี มันคือมันจะมีพืชน้ำอยู่เต็มบริเวณนี้นะคะ
มาแอบอยู่แถวนี้นี่เอง เจ้าตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้น จะชอบอยู่ตามพื้นท้องน้ำที่นุ่มๆ หรือตามดงพืชใต้น้ำนะคะ
มันอยู่ระหว่างสองตัวนี้ค่ะ
กุ้งมันอยู่น้ำไหลกะ
ซึ่ง ขากับหัวเหมือนตัวนี้ แล้วก็ลำตัวกับปีกจะเหมือนตัวนี้
เอ ยังไงกันล่ะคะน้องฝ้าย
หายไปไหมฮะ หาย
ตกลงนี่มันคือตัวอะไรกันล่ะคะ
มีนักนะ
เจ้าตัวที่เจอเนี่ยค่ะ
หายอะไรมันคืออย่าง
มันละตัวเนี้ย
ที่ที่เห็นที่เด็กๆเห็นแล้วก็สงสัยก็คือว่า ตัวนั้นมันจะเป็นตัวอ่อนแมลงปอธรรมดาค่ะตัวเขาจะค่อนข้างยาวรีค่ะแล้วอีกอันนึงที่เด็กสงสัย ก็คือตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้นซึ่งสองตัวนี้จะคล้ายกันมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็ก สงสัยนั่นนะคะก็คือว่าถ้าเป็นตัวยาวรีรีปั๊บจะเป็นตัวอ่อนแมลงปอธรรมดาส่วนถ้าตัวป้อมๆสั้นๆเนี่ยจะเป็นตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้นค่ะแล้วก็ท้ายๆของตัวเขาเนี่ยมันจะมีเดือยเดือยเดือยจริงๆมันก็มีเดือยทั้งสองตัวแต่ว่าถ้าเป็นตัวสั้นเดือยเขาจะเห็นชัดเจนมากกว่าค่ะ
เจ้าตัวอ่อนแมลงปอธรรมดา ลักษณะเด่นของเขาก็คือ ตัวเขาจะเรียวเรียวรีรี หางจะสั้นกุดเป็นเดือยหยักหยัก ส่วนท้องด้านบนจะเป็นปล้องมีหลายสี เช่นสีน้ำตาล สีเขียว หรือสีส้มค่ะ
ตอนแรกที่เจอเจอที่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันใช่หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็น แบบเศษพืชเยอะค่ะแล้วก็ขึ้นมาดูมันก็คือตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้นค่ะ
ชัดเลย
มันเป็นตัวเล็ก
ชัดเลย
ตัวเล็กกว่าตัวแรกเมื่อกี้ค่ะ
ขาจะโหดอีกกับปัจจัย
หางมันจะ
เหมือนจะเป็นตัวนี้
เออตัวมันจะป้อมๆอะค่ะ
แต่มันยาว
แต่ว่า ค่ะตัวเล็กกว่าเมื่อกี้มากกว่า
สับสน
ตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่าประมาณสองเท่าเลยค่ะ ค่ะเราเราเจอตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้นทั้งสองจุดเลยค่ะ
แต่นี่คือถ้ามันใหญ่มาหา
น้องปาล์มเจอเจ้าตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้นทั้งสองจุดเลย
ขาจะโหดอีกกับปัจจัยมันจะเหมือนจะเป็น
มีเทคนิคพิเศษอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
แต่มันยาว
คือจะไปหาบริเวณที่มันเป็นผิวผิวน้ำที่แบบมันเป็นน้ำใสๆไงค่ะ ส่วนใหญ่คือมันจะเป็นผิวน้ำเป็นทรายไงค่ะ จะเจอมากแล้วก็ที่เป็นมีพืชน้ำเยอะๆค่ะ
เจ้าตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้นนี้ เขาจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่เป็นตัวอ่อนอยู่ในน้ำ ซึ่งบางชนิดก็จะมีชีวิตอยู่ในน้ำได้ถึง ห้า ปีเลยล่ะค่ะ อาหารของเขาก็คือสัตว์น้ำตัวเล็กๆ แล้วก็รวมถึงปลาที่ตัวโตเกือบเท่าตัวเองอีกด้วย แล้วที่สำคัญเขาชอบอยู่ในน้ำที่สะอาดค่ะ สำหรับสัตว์เล็กน้ำจืดตัวเล็กๆที่อยู่ในน้ำนี้ อย่ามองว่าไม่มีคุณค่านะคะ จริงๆแล้วเขามีความสำคัญกับธรรมชาติอย่างมากเลยนะคะ สามารถที่จะเป็นตัวบอกถึงว่าลำน้ำนั้นดีหรือไม่ดีได้เลย ถึงแม้ว่าจะเป็นเบื้องต้นก็ตามค่ะ สมมุติว่ากรณีมีโรงงานอุตสาหกรรม ปล่อยน้ำทิ้งลงคลอง แล้วเราก็ตรวจก่อนโรงงานกับตรวจหลังโรงงานเอามาเปรียบเทียบกัน ถ้าเกิดว่าหลังโรงงานไม่พบสัตว์พวกนี้เลย นั่นเราก็สามารถที่จะบอกได้เลยนะคะว่า น้ำตรงนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้น หรือมีอะไรผิดปกติค่ะ